ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดินแม่จะสิ้นสิทธิและเสรีแต่วันนั้นใจฉันยังคงที เป็นผงคลีรักเต็มปรีไม่มีรู้คลายชีพทุกฟังความรักยังเวียนวายเ่ียงคู่เธอมีคลายฝากวิญญาณไว้ อยากลบความรักเลือนจะเนิ่นนานกี่วันกี่ปีกี่เดือนลินฟ้าจะคล้อยคลื่นใจไม่เลือนรักเธอทุกทุกอย่างบนทางรักจริงทุกทุกสิ่งบนทางรัก จะ,จะสมหวังหรือพบความผพอเจอาเป็นที่ใจของเธอจะจริงจังฉันได้ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดินแ จะสิ้นสิทธิและเสรีแต่วันนั้นใจฉันยังคงที่ความรักความภาคดีไม่มีสิ้นสลายถึงลูกแตกและเป็นผงคลีรักเต็มปรีไม่มี ากวิญญาณไว้เตือนด้วยความรักไม่รู้จบแม่พื้นดินกลบอยากลบความรักเลือนจะเนิ่นนานกี่วันกี่ปีกี่เดือนดินฟ้าจะคลอยเคลื่อนใจไม่เลือนรา เธอทุกๆอย่างบนทางรักจริงทุกๆสิ่งบนทางรักเจอจะสมหวังหรือพบความเพ้อเจอเป็นที่ใจของเธอจะจริงจังฉัน